ในเรื่องของการส่งออกกับราคาข้าวในปีนี้ คนที่อยู่ในวงการส่งออกวันนี้ก็พูดชัดครับว่า ปีนี้ ราคาข้าวสู้ปีที่แล้วไม่ได้ โดยเฉพาะในตลาดโลก เพราะฉะนั้นมันก็จะตีกลับมาที่อะไรครับ ต้นทางคือพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนา ย่อมได้ราคาข้าวต่อเกวียนเน็ตสุทธิไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดแน่นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
มาดูข่าวสารที่เราจะเริ่มมองกันในประเทศกันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้โควิด -19 คงต้องตามสถานการณ์กันต่อไปนะฮะแต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้ผมว่าเราคงจะต้องนำมาดูกันช่วงนี้เรื่องของราคาข้าวยากหมากแพงหรือว่าข้าวถูกน้ำมันแพงนี่นะครับ ก็กลายเป็นประเด็นที่คุยกันได้แทบทุกวันกันเลยนะคือข้าวมีราคาถูก คนปวดเนื้อเจ็บใจเสียหายถึงขั้นตั้งตัวไม่ได้เนี่ยคือชาวนา แต่ถ้าขั้นถึงข้าวถูกสำหรับผู้บริโภค อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะยังไงก็ถือว่าบรรเทาเบาบางกับค่าครองชีพ ที่ตอนนี้เจอหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำมันเองค่าโซหุยค่าเดินทางสารพัดสเปพากันแห่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเรากลับมามองในเรื่องของการส่งออกกับราคาข้าวในปีนี้ คนที่อยู่ในวงการส่งออกวันนี้ก็พูดชัดครับว่า ปีนี้ ราคาข้าวสู้ปีที่แล้วไม่ได้ โดยเฉพาะในตลาดโลก เพราะฉะนั้นมันก็จะตีกลับมาที่อะไรครับ ต้นทางคือพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนา ย่อมได้ราคาข้าวต่อเกวียนเน็ตสุทธิไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดแน่นะครับ เรื่องนี้ครับ คุณชูเกียรติโอภาสวงศ์แกเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับ พูดถึงของการส่งออกข้าวในช่วงของปีนี้ ซึ่งปีนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้ข้อมูลแล้วก็ผมก็พยายามบอกอยู่เสมอว่า 6 ล้านตัน ไอ้ขั้นจะขึ้นไปถึง 7 ล้านตันนี่ก็ถือว่าต้องมีแรงอึดในช่วงไม่ถึง 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ ซึ่งการที่ปริมาณการส่งออกข้าวในสภาวะแบบนี้นะกำลังซื้อเป็นเช่นนี้ ก็ถือว่าเป็นปริมาณการส่งออกที่ดูจะผิดหวังไปเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าต่อให้ส่งข้าวออกได้น้อยแต่ถ้าได้ราคาดี ผมว่าอันนี้น่าสนใจ นั่นก็แสดงว่าข้าวควรจะมีพรีเมียมทั้งคุณภาพและตลาดที่มีกำลังซื้อสูง และกลายเป็นการพัฒนาตลาดข้าวยกเกรดระดับชั้นขึ้นไปหาตลาดที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ปล่อยให้กับข้าว ซึ่งเราเคยเป็นแชมป์มานานในตอนที่เริ่มบุกเบิกออกมาใหม่ๆจำได้ไหมครับ30 ล้านตันเนี่ยก็มี ซึ่งตอนนั้นเราจับตลาดข้าวระดับราคากลาง ลงไปถึงข้าวระดับฐานรากในตลาดของประเทศที่มีกำลังซื้อน้อย ซึ่งเราก็เป็นแชมป์มาหลายปีนะครับไม่มีวันไหนที่เราจะไม่ก้าวขึ้นไปหาตลาดที่มีคุณภาพนะครับนั่นคือคนทำการค้าก็ต้องมองอย่างนี้ไว้ เพราะว่าเมื่อเศรษฐกิจขยายกำลังซื้อเพิ่ม ความต้องการสูงกล้าจ่ายได้ ข้าวเองก็ต้องยกระดับขึ้นไปสู่ตลาดใหม่ แต่สิ่งที่ผมมาให้ความสำคัญตรงนี้เนี่ยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์แกยังบอกเลย ว่าทั้งราคาและปริมาณการส่งออกข้าวประเทศไทยในปีนี้เนี่ยนะครับต่ำกว่าปีที่แล้ว แต่ก็จะได้ตกใจไปนะครับ ถ้าจะเทียบว่าต่ำที่สุดในรอบอะไร เพราะว่าก็ไม่ได้ต่ำในรอบ 10 ปี อย่างที่หลายคนกลัวหรือกังวล แต่เอาเป็นว่าวันนี้มันก็ไม่ได้ราคาดีแล้วล่ะครับนะฮะ เช่นข้าวขาว 5% เนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยข้าวขาว 5% บ้านเราในตลาดโลกเนี่ย 404 ดอลลาร์สหรัฐ เอาละมันก็ยังดีกว่าราคาคู่แข่งข้าวขาว 5% ของอินเดียเขาขายกัน 370แต่เราก็ถูกกว่าเวียดนามเพราะตอนนี้เวียดนามอยู่407อ๋อเวียดนามทีนี้กลับหันมาจับข้าวราคาแพงเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนี้ก็คือว่าตอนนี้ราคาส่งออกข้าวไทยเนี่ยถูกกว่าเดิมประมาณตันละ 15-16 ดอลลาร์ และตั้งแต่ต้นปีค่าเงินบาทอ่อนค่าไปแล้วถึง2บาทจำได้ใช่ไหมครับปีนี้ตลอดทั้งปีคือเราเฉลี่ยแล้วเงินบาทอ่อนฮะและจะอ่อนประมาณบาท50ถึง2บาทด้วยกันเพราะฉะนั้นยิ่งทำให้ข้าวไทย ราคาข้าวในตลาดโลกถูกอยู่แล้วเจอเงินบาทอ่อน2บาทอีกนั่นหมายความว่าราคาข้าวเนี่ยถูกลงไปถึง30ดอลลาร์นะฮะและนอกจากนี้ครับ ผลผลิตข้าวไทยปีนี้ก็น่าจะมากกว่าปีก่อนซึ่งเป็นการคาดการณ์นะครับทั้งๆที่ตอนนี้เราเจอกับภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมไปพอสมควรดังนั้นหลายคนก็สงสัยครับว่าในที่สุดแล้วราคาข้าวส่งออกในปีนี้ดูจะแย่กว่าปีที่แล้วประมาณ30ดอลลาร์ แต่คิดดูสิครับว่าขนาดถ้าของถูกคนจะซื้อเยอะยิ่งเป็นเครดิตดีอย่าง Made in Thailand ทำไมปริมาณจึงไม่เพิ่มขึ้น และนั่นก็กลับมาถึงตรงนี้ครับว่าโจทย์ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่พอเวลาข้าวถูกอย่างนี้ยิ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรต้นทางเนี่ยนะครับได้รับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งในกรณีของสุทธิเกวียนหนึ่งแล้วได้เท่าไหร่ นะฮะท่านผู้ชมครับปีนี้เราน้ำเยอะฝนมากนาข้าวเสียหายเยอะข้าวที่ออกมาความชื้น 15% ย่อมถูกกดราคาเป็นเรื่องธรรมดาเลย ยิ่งฝนมากตกชุกความชื้นยิ่งสูง เมื่อความชื้นยิ่งสูงกว่าจะคัดเกรดให้ได้ ชื้นมาตรฐานที่ 15% ท่านผู้ชมนึกออกไหมครับว่ายิ่งความชื้นสูงน้ำเยอะไอ้ตรงเนี้ยราคาเองก็จะไม่ได้ไปตามอย่างที่หลายคนคิดเอาไว้ เรื่องนี้คุณชูเกียรติก็บอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยนะที่ทำให้ข้าวในปีนี้มันตกต่ำลงมามากและพี่น้องเกษตรกรก็อยู่กันลำบากลำบากเนี่ยนะครับจนกระทั่งตอนนี้ก็เริ่มมีการยกขบวนไปที่หน้าธกสด้วยอะไรก็แล้วแต่ว่าเรียกร้องให้มีการประกันให้ราคามันสูงกว่าเดิมได้ไหมเพราะอย่างนี้เขาก็ไม่อยู่ถูกไหมฮะดูแล้วนี่นะครับปัจจัยมาจากการเก็บเกี่ยวข้าวด้วย คือก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอาข้าวที่มีความชื้นเกิน 15% ไปขายเนี่ยยังไงโรงสีที่ไหนก็ต้องกดราคาครับเห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกคือถ้าปีไหน น้ำไม่ได้เยอะฝนไม่ได้ชุกข้าวมีความชื้นอยู่แล้ว ข้าว 15% ก็ดูจะมีปริมาณที่สามารถออกไปขายได้แล้วเขาก็คงจะไม่กดราคาหรอกครับแต่พอมาเจอปีนี้ ฝนเยอะน้ำชุก ความชื้นสูง ชาวนาเกษตรกรก็จะใช้วิธีในการคัดข้าวที่มีความชื้นสูงปนเข้าไปกับความชื้นที่เป็นมาตรฐาน 15% ซึ่งโรงสีเขาก็ดูออก วันการคัดออกมาก็ทำให้ราคานี้ครับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดกันเอาไว้ ที่นี่ราคาข้าวในตลาดโลกไทยก็ยังสูสีแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดก็คือเวียดนามก็ดี อินเดียก็ดีนะฮะและบางครั้งบางปีก็อาจจะมีเช่นเมียนมาก็มีหรือกัมพูชาบ้างนะครับดังนั้นปัญหาการส่งออกข้าวตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นทั้งเรื่องของแน่นอนครับ ปริมาณความเสียหายความชื้นสูงราคาเองก็ไม่ได้ในตลาดโลกเจอค่าเงินบาทอ่อนค่าอีกต่างหากนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าการขนส่ง ข้าว ซึ่งนี่กลายเป็นประเด็นที่ผมพูดไว้หลายตอนของคุยกับบัญชาแล้วว่าเรายังเจอปัญหาการขาดแคลนแรงงานในการขนส่งข้าว เรายังเจอปัญหาโลจิสติกในการขนส่งข้าวไปทั่วโลก เรายังเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งตอนนี้ก็ขาดแคลนจากภาวะสงครามการค้าโลก ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณกว่า 3 ปีที่ผ่านมา ทั้งหมดมันเป็นปัญหาสะสมทั้งหมดแหละครับที่ทำให้ราคาข้าวตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ราคาดีเหมือนอย่างที่พี่น้องเกษตรกรนั้นต้องการอยากจะได้กันนะครับ